เนี่ยละนาง หรือวัดนี้ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรม ทางพระสงฆ์อีกพร้อมอย่าลืมไหว้ อีแม่เฮา อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ลันนาม มาวัดนี้ฟังนิทานเรื่องเข้าบักเจ็ดหวดเจ็ดไห นิทานคนกินหลายดอกอยู่โลกากวง ตับนั้นกินข้าวเหนียวหนึ่งมาลำพึ่งเว้ากันไหม กินปลาแดกกีลาเจ็ดไหพุ่นจังอิ่มพุง พ่อกับแม่ยากยุ่งแนวมีลูกกินหลาย หาวิธีให้มันตายเหตุจังได้สิทำได้ พ่อแม่วางแผนไว้ไปตายอยู่ในป่าเนื้อแม่ดื้อมาถ้าแม่บักลาไปตามคนอีพ่อมา เท้าแบกผ้าตัวน้อยแบกขึ้นบาน้อบังหู จังว่าคมมันหนาสำคู่ขั้นตอน ไปในดงสาทรไปตามคนพอรอกคำเอ๋ยไปหาตัดต้นไม้มาทำข้าง บากทั่วดองเดลานาง อ้ออ้อ อ้อ อ้อ ลันนาง
บักลา มื้อนี้ไปตัดข้างบักทั่วดอน้ำพองเด้อหำเด้อ อืมบักทั่วเฮากำลังสิเป็นหน่วยมื้อนี้ไปน้ำพอไปลูก
ว้า มาหอดปลาแล้วหำเอ้ย มาฟังพอสิสาธยายสู่ฟังหะเนี่ย ขันพอบักนี่ขันมันลมตึ้งนี่โตไปหับทั้งปลายมันเด้อ
หมอวัดนี้พอจะมาหอดแล้วกก หมอวัดนี้พอจะมาหอดแล้วกกยังต้นไม้ใหญ่ พอกระตัดต้นไม้ไว้ฟ้าวแม่นบ่นาน ใกล้สิขาดจังต้านให้ลูกพ่อไปหับคำเมยให้ลูกไปคอยทางวางมันสิลงพื้น กกยังหักจนดังคืนติงใต้มิดจีลีเอาละน้อบัดนี้บิดาเฝ้าแม่นตาวเมื่อ
ส่วนละแม่อยู่บ้านก็ค่อยพอสิขึ้นมา เอาบุตาไปตายปนจังได้บ่ทันหู ละสังมันกินไหลล้นเกินคนบ่คือ หมู่ โอ้ยได้น้องอยากมาเกิดกะบ หูมันกินแทง อิ่มบ่เป็นเฮือ มันกินแทง อิ่มบ่เป็นเด้อละน้อย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ ละนาง
เฒ่าเอ้ย
เฮ้อมาแล้วบ่เท่ามาแล้วบ่ไปจังไหนตายบ่ตายบ่
มาแล้ว โอ้ยบักเจ็ดหวดเจ็ดไหลูกเจ้าเนี่ยเสร็จแล้วเฒ่า
เช็ดมากล้องน้องแม่นบ่เท่า
เสร็จข่อยบักกกย่างไงลมทับมันเรียบร้อย
เออว่าว่าซะแน่เท่าเว้ย
เอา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 โอ้ยกกไม่ยังเฒ่าจังร้อยมานั่นหึ
ฮะ
อุ้ยต้นข่อยบักนั่นตัวเฒ่ามันร้อยมาได้จังไหนข้างข้างอุ้ยอุ้ย
ใส่เจ้าคือว่ามันตายบัดนี้
อีพอ
ไม่หยัง
เอาข้างบักตัวเฮาไว้ใส่ละเฮ้อ
โอ้ย บอกว่าท่านแล้วมันก็มาแล้วเท่าไอ้มันบ่ตายมันยังแบกกกย่างไงมาทั้งต้นทั้งงาทั้งใบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ้าเราว่ามันตายคักมันเราบ่ได้ตายเนาะเนาะมันเอาเฮียเอาแห้งมาแต่ใส่ล่ะเฒ่าพุ่นน่ะแบกมาทั้งต้นทั้งใบ
มือ อุ้ย
ตายข่อยละเงิดงอมันละบักยักน้อยนี่เนาะ
ลาลาอย่าเอามานี่เด้อเอาไปถิ่มลงพุ่นเด้อห่วยใหญ่ๆพุ่นเด้อลาเด้อ อย่าเอามาเฮียนเฮามันแห้งสิหกหลายก็เก่าเอาไปพูน
มาวัดนี้พอแต่แบกต้นไม้ลำใหญ่โกกยาว เอามาโยนลงกลางแม่กระแสแสนทาง พอเมื่อซุ่มไข่ข้านายสะเพาดอกเมืองต่าง ลอยเหือมาอยู่ข้างทางสิเวนกะบ่มี ไปหาคนเขตนี้มาซอยดอกย่อยก บ่มีไผมาย่อสิยกนี่ให้มันได้ หมอเจ็ดให้ก็เลยได้มาย่อได้ ง่ายๆดอกคำเอ๋ยนายสะเพากระดุงพายไปได้แลนสะเพา เขาเก่าเขานำผ่าใส่ดอกเพถือ เขาก็มีป่ามันดอกแมนลังวันจางเอามากินปานสร้างวันเดียวเกี้ยงอ่อยห้อยนอหลับแม่พอแม่อุกอังคอยเฮาสิเลี้ยงในจังใด
โอ้ยลูกเฮามาใหญ่แต่เท้า
โอ้ยมันกินหลายเนาะ
โอ้ย
มือละหวดละเจ็ดหวด้เจ็ดไหหุ่นมันจะได้ลูกมันใหญ่
โอ เอ้ย กูมาอยากขี้เดียดท้องมึงเด้อ เอ้ยถ่ายผมกับเมียนอนนำกันจักเตียเนี่ยอาจารย์
จังหัวคิดออกได้หวังว่าให้มันมิด พามันไปจับเสืออยู่ดงแดนดาว พามันไปไว้เฝ้าคำแพงลูกอีแม่ แมวเฮาหนีจากบ้านจังไปข้างอยู่ใส
บ้าหำเอ้ย มื้อนี้พ่อสิพาเจ้าไปจับเอาแมวเด้อ แมวเฮามันหนีแต่น้อยๆพุ่นป่านนี้จักว่ามันสิใหญ่กว่าเก่าแล้วพ่อสิพาเจ้าไปเอามันมาไว้ทะไลหนูเด้อบักลาเด้อเดี๋ยววางไหนเฒ่า
เออ เออเออเออแม่นอยู่ดอกบักลาไปนำพ่อเจ้าซะเด้อลูกหลาเด้อไปเอาแมวเฮากลับมาโอ้ยจักสิเป็นตาลายดีจังไดมันหนีไปแต่ดุนแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
หรือว่านี้เท้าแบกผ้าตัวน้อยขึ้นบาบังหู อันว่าคมมันหนาซ้ำคู่ขั้นตอน เดินซ้อนซ้อนน้ำก้นบิดาตนพอพ่อมาหอดป่าไม้บอนเสือหายแม่นคอหาน พ่อกะปากเก้าต้านยามมอดฝูงเสือคำเมย เลือกเอาแมวของเฮาสิใหญ่กว่าเขาอยู่ฝูงนี้พ่อเก่ามือซี่ไปหาเสือแล้วกับเพนนอหลับแม่บ่ได้เห็นดีๆเสือมันยำดอกยองคอ พ่อบอกลูกแล้วกะจ้อลิงแลนดอกเบิดหันเด้อพ่อเด้อ
อู้ นั่นเด้ อู้แมวน้อยมานี่มานี่ มานี่สู้สู้ มานี่ทำไม มานี่มานี่ไว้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  มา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  ใส่วะจังไดเนาะ โอ้ใส่มานี่เบิ้งเฝ้ามามานี่มานี่ไปไว้ไว้ไว้มามามา เบิ่งเบิ่ง มานี่เบิ้งเอ้ มาแมวน้อยแม่ เออแบบนี้มาใกล้ๆนี้ เออ เออเอออู้ เออ อืม เออ เออ เออเอาเอาเอา
จนว่ามาถึงนอดเมียดอกแพงแก้ว
มา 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 มา
บอกว่ามันตายแล้วเสือกินอยู่ในป่าพ่อกะหัวห่าห่าแม่กะหัวแค่แห่มันตายแล้วอยู่ป่าไผ่
มา
<laughs>
<laughs> ตายคักแม่นบ่เฒ่าบ้านบักยักษ์น้อย
แล้วปานเฮ็ดหน้าแล้วแม่มึงเอ้ยเสือแท้แตกคอมันแล้วบักยักน้อยนั่น
โอ้ยจะไม่ค่อยดีใจหลายนะบ้านเนาะเฒ่าเนาะ
พอ
เฮ้อ
เอาแมวมาไว้ใสนี่เอาไปผูกไว้ใส
ฮะ เฒ่าเฒ่าเสือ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 ใหญ่เสือใหญ่เจ้าเห็นบ่หั่นเจ้าคือว่าเสือกินมันตาย
โอ้ย
ขอยานบอกมันเอาไปบอกมันเอาไปขอยาน
ลาออกไปพูนออกไปพูนแมวมันจื้อกูบ่ได้แล้วมันจื้อเจ้าของบ่ได้มึงก็ไปผูกไว้ทำไมเฮ้ยเหี่ยว
มาวัดนี้มือนี่เจ็ดหัวเท้าก็เลยว่าเจ็ดไห เอาเสือมาถึงโตผูกซ้อนน้อเอาไว้ พอดีในนครกวงพญาหลวงตนพอเด้อแม่เด้อเพิ่นก็คิดอยากได้เสือเลี้ยงอยู่นคร เพิ่นจังเอาข้อน้ำเสือใส่ดอกแพ้ถือ มาถึงเฮือนตายายแหลกเสือไปเลี้ยง พอพาไปจับสร้างกระโดดมามือไม่เด้อแม่เด้อเท่ากระจับแกได้เอาสร้างแม่นดวนมา พญาอยากได้สร้างเท่ากระทรงพญาหลวง พ่อแม่กลุ่มสิ่งสังอยู่บ่เศร้าพอดี สองสามแนวมานี่มันบ่ตายก็ได้อยู่ พ่อก็คิดอยากหูเอาไป เมียน แม่นอยู่ไผ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ นั่นน
บ้าเท่าข่อยว่านี่ ลูกเฮาได้เฮ็ดได้นำกันได้จะสิฆ่าสิแกงมันต่อเศร้าสายาอิสาพยาบาทมันปันเศร้าเศร้าเศร้าข่อยว่า
บ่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 ข่อยอยากให้มันตายนี่เจ้าจะทำมาใจอ่อนกับมัน บักลาหำไม่หำ
แม่นยังแม่
<laughs> เออแม่สิบอกให้เจ้าไปถามเอาเงินน้ำยาขี้นี่มันยืมเงินพ่อกับแม่ไปหลายสั่งแล้วเด้แต่ดนแล้วมันยังบ่มาส่งคืนแม่อยู่เจ้าสิไปนำเอามาให้แม่ได้บ่ลูกละ
ได้สบายมากแม่ โอ้ มันอยู่ไกลปานใดล่ะ
ห่วยจักดาดเด้ออันบ่นันเด้อ
ปาดโถ
ให้ภาษา
อยากอีหยังยืมได้ซ้ำลักได้วะติมือนี่ละกูสิหักแขวมึงเถอะคัก
เออ
มึงบ่ฮู้ว่าพ่อแม่กูถูกตัวนี่
อืม
มันพรบ่ได้คือหนี้ธกสกันแล้วกันละ
แม่นแม่นแม่นไปเด้อล่ะเด้อ หากรถแขวมันเอามาให้พ่อน้ำนะแขวมันอย่าถิ่มเด้อ
มาวัดนี้พอแต่ว่าเท่านั้นเท้าแบกผ้าตัวน้อยขึ้นบาบังหู ส่วนว่าคมมันหนาหรอกซ้ำคู่ขั้นตอน เดินเลี้ยวเลี้ยวพลันหอนบ่อ่อนซ้อนไผสิวามผ้าโตน้อยขึ้นบาจอละลี ดวนใหญ่บ่มีสาวาคำทาง มันก็ไล่ขวบมือกว่าเก่าบ่คือหลัง พ่อแม่เคยสิ่งสั่งเปิดเกิดใจคะนิ่งหน่อย จากสิตายใส่จอยเอ้ยวอยวอยบอกหู เมือง โอ้ยมุมปากเสือเหลือปากสั่งบาสิมุมปากยักษ์ผีบอดีน้อง
โอ้ย บาดนี้มันตายแท้บักเจ็ดหวดเจ็ดไหบัดนี้หลายมื้อแล้วบ่เห็นหน้ามันบ่มุมปากยักษ์แท้ๆ
บ่ตายดอกเม มาฮอดแล้ว ผมหาไผเงินให้คำทุกสิ่งทุกอย่างแก้วแหวนแสนสิ่ง อยากมันให้เสนามันมาส่งฮอดทงกวางมันนั่นกะตาวขึ้นตัวแม่ มันว่าบ่ได้ยืมจักเถื่อมันเถียงกันจนว่าพ่อแห้งกันยังว่าพ่อแม่มึงอยู่หมองใดมันถามนั่น
ฮะ โอ้ยถ้ามาออกไปตาย่านแท้มันสิมาอยู่บ่ล่ะลูก
แล้วว่ามัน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 สิมาเฮือนเฮาอยู่บ่ล่ะล่ะ
มันบ่มาดอกมันบอกว่าให้อีพ่ออีแม่น่ะไปยามมันแน่มันอยากเห็นหน้าเจ้าแห้งแห้งกันยังว่า
เออ
ว้ายขอยบ่ไปเลยเฒ่าเจ้าไปรอดขอยยาน
ว้า